สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชม 1 คันนะครับ ถ้าใครเน้นคำว่าหารถไว้ใช้งานลองมาชมคันนี้นะครับ ถ้าชอบสนใจเน้นโทรนะครับ ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย คันนี้เป็น Honda Accord นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ขายที่ 26,000 บาทนะครับ รถอยู่สุพรรณบุรีนะครับ ข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติม ถ้าสนใจจริงๆ เน้นให้โทรนะครับ ข้อมูลได้มาน้อยขออภัย สภาพรถก็แจ้งมาพร้อมใช้งานนะครับ ใช้งานได้ปกติ สีไม่สวยนะครับ ติดแก๊ส LPG มาให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ เน้นว่าไม่สวย สีไม่สวย ลองชมดู ถ้าใครเน้นหาไว้ใช้งานและไปปั้นทีหลังก็ลองชมดูนะครับ เปิดมาที่ 26,000 บาทเจรจาต่อรองราคากันดูนะครับ สภาพภายในใช้งานได้ครับ เน้นว่าใช้งานได้นะครับ ลองดูชมดูนะครับ ว่าชอบถูกใจไหม ไหวหรือเปล่านะครับ สภาพนี้ประมาณนี้นะครับ ลองชมดูได้เลยนะครับ หารถใช้งาน อันนี้ก็สมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ ถ้าใครกลัวเรื่องอะไหล่ไม่มีหรือเปล่า ลองเช็คที่ Accord Club Thailand นะครับ ในแฟนเพจ Facebook นะครับ มีแน่นอนครับ มียังคนใช้อยู่เยอะ มีคนเล่นอยู่เยอะครับ